สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของเศษซากนะคะ การบัญชีเกี่ยวกับเศษซากเนาะ เศษซากคืออะไร เศษซากก็คือเศษวัสดุ หรือเศษวัตถุดิบที่เหลือจากกระบวนการผลิตนะคะ โดยของเหลือพวกนี้เราจะขายได้ในราคาที่ต่ำมากๆ หรือบางครั้งอาจจะขายไม่ได้เลย ก่อนอื่นนะคะ อยากจะให้เปรียบเทียบนิดนึงเนาะ เพราะจริงๆแล้วเวลาที่เราคุยกันในส่วนของต้นทุนการผลิต มันจะมีอยู่ 3 คำที่จะมาพร้อมๆกันนะคะ ก็คือคำว่าของเสีย งานมีตำหนิ แล้วก็เศษซาก โดยของเสีย แล้วก็งานมีตำหนินั้นจะมีลักษณะคล้ายกัน ก็คือของเสียกับงานมีตำหนิจะเป็นสินค้าสำเร็จรูปหรือเป็นงานระหว่างทำที่ไม่ได้คุณภาพหรือไม่ได้มาตรฐานตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ นั่นหมายความว่าในส่วนของเสียแล้วก็งานมีเศษซากเนี่ย มันจะเกิดขึ้นจากกระบวนการผลิตนะคะ ก็คือเราใช้ทรัพยากรการผลิตไปครบแล้ว หรือเกือบจะครบแล้วแบบนั้นเนาะ เพราะมันได้เป็นงานระหว่างทำหรือเป็นสินค้าสำเร็จรูปแล้ว ดังนั้นในส่วนของเสียกับงานมีตำหนิ ก็คือใช้ตัวที่เป็นวัตถุทางตรง แรงงานทางตรง รวมถึงค่าใช้จ่ายการผลิตไปแล้ว แต่เศษซากตัวนี้นะคะ มันจะต่างจากของเสียแล้วก็งานมีตำหนิตรงที่ว่า เศษซากจะหมายถึงเฉพาะเศษของวัสดุ เศษของวัตถุดิบเท่านั้น เพราะฉะนั้นนะคะ ในส่วนของเศษซากก็เลยไม่เหมือนกับของเสียแล้วก็งานมีตำหนิ แบบนี้เนาะ แต่ที่เอามาให้ดูเปรียบเทียบเนี้ยนะคะ ก็เพื่อที่ทำความเข้าใจได้ถูกต้อง ทีนี้ในส่วนของเศษซากเราจะคุยในคลิปนี้เราจะคุยกันเฉพาะตัวเศษซาก ในตัวเศษซากตัวนี้นะคะ การบันทึกเกี่ยวกับเศษซาก เราจะสามารถบันทึกเศษซากได้ 2 กรณีด้วยกัน ก็คือ 1 บันทึกเศษซากเมื่อขาย และ 2 บันทึกเศษซากเมื่อผลิตเสร็จ ในส่วนของการบันทึกเกี่ยวกับเศษซากทั้ง 2 วิธี เราจะทำได้ยังไง ขอให้เราดูวิธีแรกก่อน ก็คือการบันทึกเศษซากเมื่อขาย ในกรณีที่เราเลือกใช้การบันทึกเศษซากเมื่อขาย เราจะใช้ในกรณีที่ว่าเราไม่แน่ใจว่าเศษซากที่เกิดขึ้นนั้นจะขายได้ไหม หรือราคาขายเป็นเท่าไหร่ หรือในบางครั้งรู้ว่าขายได้แหละ แต่ราคาขายนั้นมันต่ำมากๆ ดังนั้นการบันทึกเศษซากในกรณีนี้ เราก็เลยบอกว่าขายได้แล้วค่อยบันทึกแบบนั้นนะคะ การบันทึกเกี่ยวกับเศษซากเมื่อขายเอง ยังเลือกใช้การบันทึกได้อีก 3 วิธีหรือ 3 กรณีด้วยกัน วิธีที่ 1 ก็คือ บันทึกเศษซากเมื่อขายโดยนำไปลดต้นทุนการผลิตของงานใดงานหนึ่ง วิธีนี้นะคะ เรารู้แน่ว่าเศษซากที่เกิดขึ้นมาจากงานเลขที่เท่าไหร่ ดังนั้นถ้าเราขายเศษซากจากงานนั้นได้ เราจะเอาไปลดต้นทุนการผลิตของงานนั้นโดยตรง โดยบันทึกตอนที่ขายก็คือเดบิตเงินสด และเครดิตคุมงานระหว่างทำด้วยจำนวนเงินที่ขายได้ ส่วนกรณีที่ 2 หรือแบบที่ 2 ก็คือ การบันทึกเศษซากเมื่อขายโดยลดค่าใช้จ่ายการผลิต กรณีนี้จะเกิดขึ้นเมื่อเราบอกว่าเศษซากที่ได้มา เราไม่แน่ใจว่ามาจากงานชิ้นไหน งานเลขที่เท่าไหร่ ในบางครั้งเศษซากอาจจะถูกเก็บรวมกันมาจากหลายๆงาน ดังนั้นตอนที่เราขายไป เราไม่รู้แล้วว่าเศษซากที่เกิดขึ้นตัวเนี้ย หรือเศษซากที่มีอยู่นั้นน่ะ มันมาจากงานเลขที่เท่าไหร่กันแน่ ตอนที่ขายเราจะใช้วิธีบันทึกโดยเดบิตเงินสด และเครดิตคุมค่าใช้จ่ายการผลิต ส่วนกรณีสุดท้าย คือการบันทึกเศษซากเมื่อขายโดยรับรู้เป็นรายได้อื่น ในกรณีนี้อาจจะใช้ในกรณีที่ราคาเศษซากที่ขายนั้นมันต่ำมากๆ โดยเราถือว่าราคาที่ขายได้เนี่ยไม่เป็นสาระสำคัญ หรือไม่ได้ส่งผลทำให้ต้นทุนการผลิตเปลี่ยนแปลงไป หรือแม้กระทั่งในกรณีที่เศษซากพวกนี้อาจจะถูกเก็บเอาไว้ตั้งแต่งวดที่แล้ว การบันทึกเกี่ยวกับเศษซากเมื่อขายเมื่อรับรู้เป็นรายได้อื่น เราจะบันทึกโดยเดบิตเงินสดและเครดิตรายได้อื่นนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้ยังไงวิธีไหนก็ได้ แต่พยายามเลือกให้เหมาะกับสถานการณ์ ถัดไปเป็นการบันทึกเศษซากอีกกรณีหนึ่งนะคะ นั่นคือการบันทึกเศษซากเมื่อผลิตเสร็จสำหรับการบันทึกเศษซากเมื่อผลิตเสร็จ เราจะใช้ในกรณีที่แน่ใจได้ว่าเศษซากนั้นสามารถขายได้ หรือเรารู้อยู่แล้วว่าราคาของเศษซากเป็นเท่าไหร่ แล้วก็เศษซากที่ขายได้นั้นน่ะค่อนข้างจะมีราคา หรือขายได้ค่อนข้างแพงนะคะราคาค่อนข้างสูง โดยในส่วนของการบันทึกเศษซากเมื่อผลิตเสร็จ เราเลือกวิธีการบันทึกได้ 2 วิธีหรือ 2 กรณี กรณีแรกก็คือเราบันทึกเศษซากเมื่อผลิตเสร็จ โดยลดต้นทุนการผลิตของงานใดงานหนึ่ง วิธีนี้เราจะใช้เมื่อเรารู้ว่าเศษซากมาจากงานไหน มาจากงานเลขที่เท่าไหร่ ดังนั้นตอนที่เราผลิตงานชิ้นนั้นงานเลขที่นั้นๆเสร็จแล้ว เราจะเดบิตคุมวัตถุดิบหรือเศษซาก และเครดิตคุมงานระหว่างทำด้วยราคาที่คาดว่าจะขายได้ ส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือเราจะบันทึกเศษซากเมื่อผลิตเสร็จ โดยลดค่าใช้จ่ายการผลิต ในกรณีนี้เราจะใช้เมื่อเราไม่รู้ว่าเศษซากที่เกิดขึ้นนั้นมาจากงานไหน การบันทึกเราจะเดบิตคุมวัตถุดิบหรือเศษซากและเครดิตคุมค่าใช้จ่ายการผลิตนะคะ ซึ่งในกรณีของการบันทึกเศษซากเมื่อผลิตเสร็จ ต่อมาถ้าเราสามารถเอาเศษซากนั้นไปขายได้จริง ตอนที่ขายได้ ถ้าเราบันทึกเศษซากเอาไว้ในบัญชีคุมวัตถุดิบ ต่อมาเมื่อขายได้เราก็จะเดบิตเงินสดแล้วก็เครดิตคุมวัตถุดิบออกไป หรือในกรณีที่เราบอกว่าเศษซากนั้นยังสามารถนำมาใช้ใหม่ เอามาใช้ในการผลิตสินค้าได้ใหม่ ซึ่งอาจจะเป็นตัวอย่างของแร่บางชนิดนะคะ ที่เราสามารถเอาเศษซากเข้ามาใช้ในการผลิตได้ต่อ ในกรณีนี้เราก็จะเดบิตคุมงานระหว่างทำหรือคุมค่าใช้จ่ายการผลิต ขึ้นอยู่กับว่าเศษซากนั้นเป็นวัตถุทางตรงหรือทางอ้อม แล้วเครดิตคุมวัตถุดิบออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าในส่วนของการบันทึกเกี่ยวกับเศษซากนั้นจริงๆแล้วก็จะไม่ได้ยุ่งยากเท่าของเสียแล้วก็งานมีตำหนิ เพราะว่าเศษซากจะพูดถึงเฉพาะเศษวัตถุดิบ เศษวัสดุที่เหลืออยู่นะคะ ดังนั้นมันก็จะไม่มีต้นทุนที่เกี่ยวข้องกับตัวที่เป็นแรงงาน หรือว่าค่าใช้จ่ายการผลิตอย่างอื่น การบันทึกไม่ว่าเราจะเลือกใช้กรณีที่บันทึกเมื่อขายหรือบันทึกเมื่อผลิตเสร็จ อันนี้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจนะคะ แล้วก็สถานการณ์ว่าเราจะเลือกใช้วิธีไหนเนาะนะคะ แต่นี้อาจจะขอยกตัวอย่างเสริมเพิ่มเติมให้ฟังนิดนึงนะคะว่าในกรณีของเศษซาก เราบอกว่าถ้าเศษซากตัวนั้นเป็นเศษซากที่มีมูลค่าต่ำนะคะ ก็คือขายได้ถูก อย่างเช่นเศษผ้า เศษขี้เลื่อย ในลักษณะแบบนี้ การบันทึกของเรา เราอาจจะหรือเราสามารถเลือกการบันทึกเศษซากเมื่อขายได้นะคะสำหรับเศษผ้า เศษขี้เลื่อย หรือเศษวัสดุที่มันขายได้ราคาต่ำ แต่สำหรับในกรณีที่เรามีเศษซากเป็นพวกแร่หายาก อย่างเช่นทองนะคะ หรือเงิน หรือแร่ตัวอื่นๆ สำหรับเศษทองในกรณีนี้เรารู้นะคะว่าราคาขายมันค่อนข้างสูง แล้วก็สูงมากด้วยเมื่อเทียบกับเศษซากอย่างอื่น ดังนั้นวิธีการบันทึกเกี่ยวกับเศษซากที่เราเลือกใช้ เราสามารถใช้การบันทึกเศษซากเมื่อผลิตเสร็จได้นะคะ อันนี้ก็ยกตัวอย่างให้เห็นนะคะว่าเวลาที่เราจะเลือกใช้การบันทึกเศษซากนั้น เราจะเลือกใช้ในกรณีแบบไหนได้บ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการบัญชีเกี่ยวกับเศษซาก